สวัสดีครับพบกับผม Spot World วันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่ในรายการสปอยหนังกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งหนังที่เราจะนำมาสปอยในวันนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่อง Of Mice and Men นะครับ ไอ้เพื่อนยากหนังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นั่นเองครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็เราไปรับชมกันได้เลย ซึ่งหนังเรื่องนี้ครับจะเซตเรื่องอยู่ในยุคประมาณยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับ ฉากเปิดเรื่องนะครับเริ่มต้นที่ชายสองคนที่กำลังวิ่งหนีออกจากฟาร์มครับซึ่งทั้งสองคนนะครับคนหนึ่งมีชื่อว่าเรนนี่ครับซึ่งที่คุณเห็นตัวโตแบบนี้ครับแท้จริงแล้วเขานั้นเป็นเด็กเอ๋อนั่นเอง และอีกคนนะครับมีชื่อว่าจอร์จครับคนนี้เป็นคนปกตินะครับ ทั้งสองต้องวิ่งหนีออกจากฟาร์มครับเพราะว่าไอ้เรนนี่เนี่ยครับได้เผลอไปดึงกระโปรงผู้หญิงเมียเจ้าของฟาร์มแล้วขาดครับเลยถูกกล่าวหาว่าตัวเองนั้นไปลวนลามคนอื่น ทั้งสองเลยต้องวิ่งออกจากฟาร์มไปและทั้งสองนะครับก็ได้แอบขึ้นรถไฟไปเตรียมที่จะไปหางานใหม่ที่เมืองอื่นพอไปถึงเมืองอื่นนะครับพวกเขาก็ได้งานในทันทีครับที่ไร่แห่งหนึ่งพวกเขาเลยขึ้นรถบัสไปที่ไร่แห่งนั้นแต่พอนั่งไปสักพักครับไอ้คนขับรถบัสครับดันขี้เกียจที่จะไปส่งพวกเขาที่ฟาร์มเลยจอดรถและให้พวกจอร์จนั้นเดินไปเองปรากฏว่าไร่นั้นไกลเกินไปครับพวกเขาเลยตัดสินใจที่จะค้างคืนข้างทางกันก่อนที่จอร์จนะครับจะสังเกตเห็นว่าเลนนี่นะครับเพื่อนของเขาเนี่ยจะแอบเอาหนูที่ตายแล้วนะครับเก็บใส่ในกระเป๋าเพื่อเอาไว้ลูบไล่ขนระหว่างทาง ซึ่ง เลนนี่นะครับมีนิสัยที่ชอบลูบอะไรที่มันนิ่มอยู่แล้วนะครับจอร์จที่เห็นดังนั้นครับก็ได้แย่งหนูตายไปจากเลนนี่ครับได้โยนมันทิ้งไปเลนนี่นะครับเสียใจมากพอถึงเวลาอาหารนะครับซึ่งพวกเขาก็กินอาหารกระป๋องกันนะครับและจอร์จก็ได้บ่นเลนนี่ไปครับว่าถ้าเขาไม่มีเลนนี่ครับจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้มีงานเป็นหลักเป็นแหล่งและไม่ต้องหนีออกจากงานเพราะว่าเลนนี่นั้นไปทำเสียเรื่องเลนนี่เลยบอกกับจอร์จครับถ้าจอร์จนั้นไม่ต้องการเขาแล้วเขาก็จะจากไปจอร์จเลยถามเลนนี่ว่าถ้าเลนนี่จะจากไปเนี่ยเลนนี่จะไปเลนนี่ก็บอกครับว่าเขานั้นจะไปอยู่ในถ้ำบนเขาพร้อมกับกินซอสมะเขือเทศอย่าลืมนะครับว่าเลนนี่นี่เป็นเด็กเอ๋อนะครับเมื่อเห็นดังนะครับจอร์จเลยทำใจครับว่าจะต้องให้เลนนี่ครับอยู่กับเขาต่อก่อนที่จะนอนครับเลนนี่ขอให้จอร์จนั้นเล่านิทานขายฝันให้เขาฟังหน่อยซึ่งนิทานขายฝันครับเป็นนิทานเกี่ยวกับว่าความฝันของพวกเขานะครับก็คืออยากมีฟาร์มเป็นของตัวเองพร้อมกับเลี้ยงสัตว์ต่างๆพอเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับทั้งสองก็ได้ไปที่ไร่ที่พวกเขาจะต้องไปทำงานและพวกเขาก็ได้พบกับตาลุงแคนดี้นะครับและหมาแก่ของเขาตาลุงคนนั้นครับเลยพาพวกเขาไปพบกับนายจ้างครับพอพบกับนายจ้างเสร็จปุ๊บนายจ้างก็ถามว่าทำไมพวกนายมาช้าจังเลยจอร์จก็เลยบอกไปว่ารถบัสนั้นเสือกปล่อยพวกเราทิ้งไว้ครับให้เดินมาเองนายจ้างก็สังเกตเลนนี่ครับพอนายจ้างถามคำถามอะไรให้เลนนี่นะครับเลนนี่ก็จะไม่ตอบครับแต่ให้จอร์จนั้นเป็นคนตอบคำถามแทนจอร์จก็พยายามเกลี้ยกล่อมนายจ้างนะครับบอกว่าให้เขานั้นยอมรับในตัวเลนนี่ให้ได้แล้วก็ทำสำเร็จด้วยครับและพวกเขาก็ได้เริ่มงานในทันทีลุงแคนดี้นะครับเลยพาพวกเขาไปยังบ้านพักคนงานแต่พอไปถึงนะครับเคอรี่นะครับซึ่งเป็นลูกของนายจ้างครับก็ได้เข้ามาในบ้านพักคนงานเพื่อที่จะหาตัวภรรยาของเขาซึ่งเคอรี่นะครับที่สังเกตเห็นเลนนี่ตัวโตกว่าก็คิดจะเข้าไปหาเรื่องในทันทีครับเพราะว่าเฮียแกครับติดนิสัยเกลียดพวกตัวโตและจอร์จก็ได้เข้ามาห้ามเอาไว้นะครับและเคอรี่นั้นก็ได้จากไปแต่พอเคอรี่จากไปได้ไม่นานนะครับภรรยาของเคอรี่นะครับก็ได้เข้ามาตีสนิทกับพวกของจอร์จนะครับ ซึ่งภรรยาของเคอรี่ครับวันๆก็มีแต่งตัวไปอ่อยผู้ชายนะครับแต่จอร์จก็ไม่เล่นด้วยครับและก็ได้บอกกับเรนนี่ว่าอย่าไปยุ่งกับเธอเดี๋ยวพวกเราจะซวยเอาพอถึงเวลาทำงานครับหัวหน้าคนงานครับก็ได้เดินเข้ามาทักทายพวกเขาครับซึ่งหัวหน้าคนงานคนนี้ครับมีชื่อว่าสลิมนั่นเองครับพวกเขาก็คุยกันเรื่อยเปื่อยครับจนกระทั่งคาสันนะครับซึ่งเป็นคนงานอีกคนครับก็ได้พูดขึ้นบอกว่าหมาของสลิมนั้นคลอดลูกออกมาหลายตัวซึ่งเขานั้นน่าจะยกลูกหมาตัวใดตัวหนึ่งครับให้กับตาลุงแคนดี้ซะเพราะว่าหมาของเขานั้นแก่แล้วและคาสันก็ได้บอกอีกว่าเดี๋ยวเขาจะไปคุยกับลุงแคนดี้นะครับให้พาเขาหมาของเขานั้นไปยิงทิ้งซะ แต่พอเลนนี่ได้ยินคำว่าลูกหมาปุ๊บนี้เขาก็อยากได้นะทันทีครับก็เลยขอกับจอร์จครับบอกว่าช่วยไปคุยกับสลิมให้หน่อยและจอร์จก็บอกว่าเขาจะคุยให้หลังจากจบงานครับเพราะเขาทำงานเลนนี่นะครับก็โชว์ความแข็งแกร่งนะครับยกกระสอบข้าวได้ด้วยตัวคนเดียวเพราะกระสอบข้าวนะครับมันต้องใช้สองคนในการยกครับแต่เลนนี่สามารถยกได้ด้วยตัวคนเดียวพอเลิกงานนะครับเลนนี่ครับก็ขอให้จอร์จนั้นช่วยไปคุยกับสลิมเรื่องลูกหมาให้หน่อยสลิมเลยพาเลนนี่นะครับไปเล่นกับลูกหมาครับโดยมีข้อแม้ว่าห้ามนำมันออกไปจากโรงนาพอถึงเวลาใกล้จะนอนครับคาสันกับสลิมครับก็กำลังเล่นไพ่กันอยู่ซึ่งจอร์จนั้นก็กำลังนอนอ่านหนังสืออยู่นะครับและลุงแคนดี้ครับก็พาหมาแก่ของเขานั้นเข้ามาคาสันก็เลยเปิดประเด็นเลยครับบอกว่าหมาตัวนี้มันตัวเหม็นเกินกว่าที่จะนอนกับพวกเรา แล้วก็เสนอให้ยิงมันทิ้งซะแต่แคนดี้ก็ยังยืนกรานนะครับบอกว่าหมาตัวนี้นั้นเขาเลี้ยงมาตั้งแต่มันยังเด็กแต่ก็ทนแรงกดดันของคาสันกับสลิมไม่ไหวนะครับคาสันเลยอาสาที่ยิงหมาตัวนั้นด้วยตัวเองหลังจากคาสันนะครับพาหมาออกไปยิงทิ้งเสร็จลุงแคนดี้ก็กลายเป็นคนซึมเศร้าไปเลยครับส่วนพวกคนอื่นๆนะครับก็ไปทำงานตามปกติพอตกค่ำของอีกวันนะครับเคอรี่นะครับก็ได้เข้ามาหาตัวสลิมซึ่งพอไม่เห็นสลิมครับเคอรี่ก็รู้ได้ทันทีครับว่าสลิมนั้นจะต้องไปแอบไปทำอะไรกับเมียของเขาแน่เคอรี่เลยเร่งที่จะออกไปตามหาสลิมครับซึ่งคนอื่นนะครับเห็นดังนั้นครับก็เลยรีบออกไปตามหาสลิมก่อนที่เคอรี่นั้นจะเจอตัวในบ้านพักคนงานตอนนี้ก็เหลือแค่จอร์จเลนนี่แล้วก็ลุงแคนดี้เท่านั้นครับเลนนี่เลยขอให้จอร์จนั้นเล่านิทานขายฝันให้ฟังอีกหน่อยและจอร์จก็เล่าด้วยครับเหมือนเดิมเลยก็คือว่าพวกเขานั้นจะไปซื้อฟาร์มเลี้ยงสัตว์มีฟาร์มเป็นของตัวเองและจอร์จก็ปิดท้ายด้วยว่าเขาไปเจอที่ที่หนึ่งราคาถูกมากแต่พวกเขานั้นไม่มีเงินพอลุงแคนดี้เลยถามว่าไร่ที่จอร์จว่านั้นขายในราคาเท่าไหร่จอร์จก็บอกว่าขายในราคาหกร้อยเหรียญ ลุงแคนดี้ก็เลยบอกว่าตัวเขานั้นมีเงินอยู่สามร้อยห้าสิบอยากจะร่วมหุ้นซื้อด้วยกันจอร์จก็เหมือนจะลังเลอยู่สักพักครับจนกระทั่งลุงแคนดี้บอกไว้ว่าเขานั้นไม่มีลูกเมียไม่มีญาติพอเขาตายแล้วจะทำพินัยกรรมยกที่ดินในส่วนของเขาให้ซึ่งทำให้จอร์จนั้นตกลงในทันทีครับแต่จอร์จก็บอกไปว่าตอนนี้พวกเขานั้นมีเงินอยู่แค่สิบเหรียญเท่านั้นต้องรอผ่านไปอีกเดือนรับค่าแรงเสียก่อนถึงจะสามารถซื้อได้เขาก็คุยกันครับว่าถ้าซื้อเสร็จแล้วนั้นจะทำอะไรกันดีช่วงเวลาที่มีความสุขผ่านผ่านไปอย่างรวดเร็วครับสักพักนะครับสลิมกับเหล่าคนงานก็พากันเข้ามาคนงานนะครับก็ได้พูดจาต่อว่าสลิมเลยว่าอย่าไปมีอะไรกับเมียเคอรี่อีกนะแต่สลิมเหมือนจะมีบารมีมากกว่าเคอรี่ครับเคอรี่เลยไม่กล้าที่จะทำอะไรสลิมแต่ขณะนั้นเองครับเคอรี่ก็สังเกตเห็นครับว่าเลนนี่นั้นกำลังหัวเราะให้กับเขาอยู่เคอรี่ที่แต่เดิมก็ไม่ชอบเลนนี่อยู่แล้วครับเพราะความอิจฉาที่เลนนี่นั้นตัวใหญ่กว่าเคอรี่เลยต่อยเลนนี่ในทันทีครับหลังจากโดนกระทืบอยู่สักพักครับจอร์จก็บอกให้เลนนี่นั้นโต้กลับซึ่งเลนนี่ก็โต้กลับในทันทีครับคว้ามือของเคอรี่และบีบมันจนแหลกละเอียดและคนอื่นก็ได้เข้ามาห้ามปรามเอา กันเอาไว้ครับซึ่งสลิมนะครับก็ได้ย้ำเตือนเคอรี่ที่กำลังจะหมดสติไปว่ามือเขานั้นไปติดอยู่ในเครื่องจักรถ้าเกิดว่าเคอรี่ไม่พูดตามนั้นแล้วก็เราจะได้เห็นดีกันแล้วพวกเขาก็หามเคอรี่ไปรักษานะครับพอวันรุ่งขึ้นครับเมียเคอรี่นะครับก็ได้เข้ามาหาจอร์จกับเลนี่ครับถามว่ามือของเคอรี่แท้จริงแล้วไปโดนอะไรกันแน่แต่เธอก็รู้อยู่แล้วครับเพราะว่าเธอสังเกตเห็นแผลบนหน้าของเลนี่ครับเธอก็รู้ได้ทันทีครับว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นแต่เลนี่ก็ยังยืนกรานนะครับบอกว่ามือของเคอรี่นั้นไปติดอยู่ในเครื่องจักรพออยู่มาวันหนึ่งครับจอร์จก็คิดที่จะไปเข้าเมืองกับเหล่าเพื่อนๆคนงานนะครับ ซึ่งก็เขาก็บอกว่าให้เลนนี่นั้นอยู่ในโรงนาเล่นกับลูกหมาไปนะ แต่เลนนี่ก็เดินไปเรื่อยเปื่อยครับจนกระทั่งเห็นแสงไฟจากห้องของคนผิวดำซึ่งเลนนี่ก็ได้เข้าไปทักทายกับคนผิวดำคนนั้นนะครับซึ่งคนผิวดำก็บอกว่าอย่าอยู่ใกล้ๆเขาเพราะว่าเขานั้นเป็นคนผิวดำแต่เลนนี่ที่เออเอออยู่แล้วครับเขาก็ได้พูดถึงจอร์จบ่อยๆครับเพราะว่าจอร์จนั้นสั่งให้เขาทำนู่นทำนี่คนผิวดำเลยเปิดประเด็นบอกว่าถ้าเกิดว่าจอร์จนั้นเป็นอะไรไปเลนนี่จะทำยังไงต่อไปเลนนี่ก็เหมือนจะฟังไม่เข้าใจครับคนผิวดำก็เลยบอกกลับไปอีกว่าสมมติว่าจอร์จเกิดตายขึ้นมาเลนนี่จะมีชีวิตอยู่อย่างไรเลนนี่ก็เหมือนจะโกรธมากครับที่เขาพูดถึงจอร์จแบบเสียหายหายเลนนี่ก็ทำทีที่จะเกือบจะไปหาเรื่องกับคนผิวดำครับแต่คนผิวดำก็บอกว่าใจเย็นๆใจเย็นๆและทั้งสองก็ได้ไม่ได้มีเรื่องอะไรกันครับจนกระทั่งจอร์จที่กลับจากเมืองมาแล้วครับก็ได้เข้ามาหาพวกเขาและสั่งให้เลนนี่นะครับกลับไปยังบ้านพักคนงานพอเวลาผ่านไปหนึ่งเดือนนะครับจอร์จกับลุงแคนดี้นะครับก็ได้ดีใจกันมากครับที่พวกเขาเตรียมที่จะไปซื้อไร่กันแล้วซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่จะเขียนจดหมายไปถามเจ้าของไร่ว่าเต็มใจที่จะขายไหมพวกเขามีตังอะไรประมาณนี้ครับซึ่งตอนนี้ครับจอร์จอารมณ์ดีมากครับเลยไปแข่งโยนเกือกม้ากับเหล่าคนงานคนอื่นๆและฉากก็ตัดมาครับที่เลนนี่ครับกำลังเล่นกับลูกหมาซึ่งตอนนี้เลนนี่เศร้าเสียใจเป็นอย่างมากครับเพราะว่าเขานั้นเล่นกับลูกหมาแรงเกินไป จะทำให้ลูกหมานั้นตายลงในระหว่างที่เลนนี่กำลังเศร้าเสียใจอยู่ครับเมียของเคอรี่นะครับก็ได้เข้ามาปลอบเลนนี่ครับแต่พอคุยกันไปสักพักครับเลนนี่นะครับก็ได้เอามือนะครับไปลูบผมของเมียของเคอรี่ครับตอนแรกๆเธอก็ไม่ได้เอะใจครับแต่พอเลนนี่เริ่มลูบแรงเรื่อยๆนะครับเธอก็เตรียมที่จะสะบัดเลนนี่ออกในทันทีแต่เลนนี่ครับด้วยความที่โมโหนะครับก็เลยเผลอหักคอเมียของเคอรี่นั้นจนตายซึ่งผ่านไปสักพักนะครับลุงแคนดี้นะครับก็ได้เข้ามาซึ่งลุงแคนดี้ก็รู้ได้ทันทีครับว่านี่เป็นฝีมือของใครเลยเดินไปหาจอชนะครับ พอจอร์จเข้ามาเสร็จปุ๊บจอร์จก็รู้ได้ทันทีครับว่านี่เป็นฝีมือของเลนนี่แน่นอนซึ่งจอร์จก็ได้บอกกับลุงแคนนี่ไปครับว่าเขานั้นจะทำทีไม่รู้ไม่เห็นเดินออกไปจากโรงนาเพื่อกลัวว่าเขานั้นจะเป็นผู้ส่วนรู้ร่วมคิดนั่นเองพอจอร์จออกไปจากโรงนาได้สักพักครับลุงแคนนี่ก็ได้ส่งสัญญาณให้ทุกคนนั้นรีบมาดูศพในทันทีพอมาดูศพนะครับเคอรี่นะครับก็โมโหเป็นอย่างมากครับบอกว่านี่มันเป็นฝีมือใครกันแน่แต่เคอรี่ก็ได้เหลือบไปเห็นนะครับหมวกของเลนี่นั้นตกอยู่เขาก็รู้ได้ทันทีครับว่านี่เป็นฝีมือของเลนี่อย่างแน่นอนเคอรี่นะครับเลยพาพวกคนงานครับถือปืนเตรียมที่จะไปฆ่าเลนี่ในทันทีซึ่งเขากะจะมาฆ่าประชาทัณฑ์เลยนะครับจอร์จที่เห็นดังนั้นนะครับเลยตัดสินใจที่จะไปหาเลนี่ให้เจอก่อนที่ตัวของพวกของเคอรี่นั้นจะเจอและจอร์จก็เจอตัวเลนี่ก่อนจริงๆครับซึ่งเลนี่นะครับก็ได้แอบอยู่ที่แหล่งน้ำแห่งหนึ่งเลนี่ก็ได้บอกจอร์จไปครับบอกว่าเขานั้นไม่รู้อะไรเลยเขาจำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งจอร์จก็ได้บอกไปว่าเขานั้นน่ะเออมันไม่ได้มีเรื่องอะไรที่มันร้ายแรงหรอก ซึ่งจอร์จก็พูดไปด้วยทั้งน้ำตานะครับและพอคุยกันไปได้สักพักครับเลนี่ก็เลยบอกที่จอร์จนั้นเล่านิทานให้เขาฟังหน่อย ซึ่งก็เป็นนิทานขายฝันอีกตามเคยครับ จอร์จก็เล่าครับ พอเล่าไปได้สักพักครับ จอร์จก็บอกให้เลนี่นะครับหันไปทางแม่น้ำหน่อย พอเลนี่หันไปได้สักพักครับ จอร์จก็ได้เริ่มเล่านิทานในทันที พอเล่าไปได้สักพักครับ จอร์จก็ได้จ่อปากกระบอกปืนครับยิงไปที่หัวเลนนี่จนตายในทันทีและภาพก็ตัดมานะครับที่จอร์จนั้นกำลังนั่งรถไฟเพื่อหนีไปให้ไกลเพราะกับน้ำตา และหนังก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่กันด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอย่างไรก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ